กระแตแต้แว้ด กระแตแต้แว้ด ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ เสียงกระแตแต้แว้ดร้องเตือนภัยดังลั่นเวลาเราเดินสวนที่ไหน หรือตามบ้านใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้ยินเสียงนี้อยู่บ่อยๆ กระแตแต้แว้ด กระแตแต้แว้ด เป็นนกที่มีความระวังภัยสูงนะครับ เขาจะใครเข้าใกล้ในระยะที่ประมาณสักห้าสิบเมตรหรือสามสิบเมตรยิ่งใกล้เนี่ย เขาก็จะร้องดังแบบนี้แล้วก็บินโฉบ ยิ่งเวลาที่จับคู่ทำรังมีลูกน้อยอย่างในภาพเนี่ยนะครับ เขาจะยิ่งไล่โฉบเลยทีนี้ แล้วก็จะร้องเสียงดังมาก อันนี้เป็นลูกน้อย ช่วงฤดูผสมพันธุ์เขาเนี่ยก็จะอยู่ช่วง พฤษภามิถุนาอยู่ช่วงนั้นนะครับ มาช่วงนี้ก็ยังในลูกกำลังโตพอดี จะร้องเสียงดังมาก ชื่อเขาอีกชื่อหนึ่งคือนกต้อยตีวิด หรือชื่อที่ทางอีสานเรียกกันก็คือนกแต้แต้นะครับ ลองไปดูนะครับ อาจจะอยู่สวนใกล้ๆบ้านของทุกๆคนก็ได้นะ เขาเสียงร้องเขาก็กระแตแต่แวดแต่แต่แวด แล้วถ้าทุกคนได้เห็นลูกน้อยเขาเนี่ยจะยิ่งถูกใจจะยิ่งชอบในความน่ารักของลูกๆเขา เห็นดังในภาพเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆ มีขนฟูๆ หัวดำๆ ไปละ แม่เขาก็จะเข้ามาดูแลพ่อก็จะดูอยู่ห่างๆ แล้วก็ร้องเตือนภัยให้ครอบครัววิ่งหนีไปซะ